มาเปิดประเด็นกันค่ะในเฟซของอานนท์นะคะก็เดือดค่ะด่ากันแชร์หลักหมื่นแต่โพสต์คดีกับแชร์แค่หลักสิบเจอรุมสวนเจ็บจี๊ดค่ะจากที่มีการปรากฏข้อความนะคะในหน้า Facebook ของนายอานนท์นำภาแกนนำกลุ่มราษฎรค่ะซึ่งอยู่ในเรือนจำแต่เมื่อมีความเคลื่อนไหวที่หน้าเฟซก็ทำให้มีกระแสถูกพูดถึงเป็นอย่างมากโดยเฉพาะบรรดาแนวร่วมกลุ่มสามนิ้วค่ะที่ออกมาตอบโต้กันอย่างรุนแรงดุเดือดภายหลังบรรดาแกนนำไม่ได้รับการประกันตัวและดูเหมือนว่าไม่ได้รับความสนใจจากแนวร่วมที่อยู่นอกเรือนจำทั้งนี้ใน Facebook ของอานนท์นำภาค่ะมีการแชร์ข้อความของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนแล้วได้มีการโพสต์เนื้อหาเกี่ยวกับคำสั่งศาลล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสองนาทีว่าปัจจุบันอานนท์เพิ่งถูกฝากขังครั้งล่าสุดคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากการปราศัยในกิจกรรมครบรอบ หนึ่ง ปีม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์ อย่างไรก็ตามคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากการปราศัยในม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์เมื่อปีที่แล้ว สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่งถูกสั่งฟ้องไม่นานมานี้ และต้องมีการยื่นประกันอีกครั้งในนัดถามคำให้การภายหลังทนายความยื่นประกันตัวในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้พิพากษาชนาทิพย์เหมือนพวงศ์มีคำสั่งไม่อนุญาตประกันตัวพิเคราะห์แล้วเห็นว่าพฤติการแห่งคดีร้ายแรงหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยจะไปกระทำการตามที่ถูกฟ้องหรือจะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นหรือจะหลบหนีได้จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยให้ยกคำร้องคำสั่งนี้ทำให้หากอานนท์ได้รับการอนุญาตประกันตัวในคดีครบรอบหนึ่งปีแฮร์รี่พอตเตอร์ในอำนาจควบคุมตัวของศาลอาญากรุงเทพใต้เขาก็จะถูกขังต่อในอำนาจของศาลอาญารัชดาอย่างไร้รอยต่อ สำหรับวันนี้คดี สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรที่มีนัดไต่สวนถอนประกันต้องเลื่อนออกไปเนื่องจากอานนท์ซึ่งถูกขังอยู่ยังไม่ได้รับเนื้อหาคำร้องโดยศาลนัดไต่สวนอีกครั้งวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากได้ประกันในสองคดีข้างต้นก็ยังมีนัดถอนประกันตัวรออยู่จากนั้นค่ะ Facebook ของอานนท์นำภาก็กลับมาโพสต์ข้อความอีกครั้งในวันเดียวกันคือวันที่ เจ็ด กันยายนแต่เป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีโดยระบุว่า status ด่าฉอดๆคนแชร์หลักหมื่น status ปล่อยเพื่อนอัปเดตสถานการณ์คดีคนแชร์หลักสิบและร้อยยังมีคนถูกขังอยู่อีกเจ็ดคน หกคนถูกขังมาหนึ่งเดือนแล้วเขาเหล่านั้นฉอดแทนคนที่ไม่กล้าฉอดมาตลอดรวมเรียกร้องสิทธิในการประกันตัวสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็นเพื่อให้ทุกคนพูดได้อย่างเท่าเทียมกันกฎหมายอยู่ในมือเขาแต่จริงๆแล้วเรามีคนมากกว่า ต่อมาเมื่อมีข้อความดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่ามีคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายทั้งให้กำลังใจและพูดจาในทำนองประชดแต่ที่สำคัญบางข้อความก็เหมือนล่วงรู้ว่าแกนนำผู้ชุมนุมตั้งใจเข้าเรือนจำทำให้แอดมินของทางเพจอานนท์นำภาต้องมาคอมเมนต์ตอบโต้อย่างดุเดือดเช่นก็แกนนำเข้ามอบตัวเองนี่แต่แปลกนะปกติไม่ยอมให้จับง่ายๆเหมือนจะรู้อนาคตว่ามันจะเกิดอะไรต่อไปตั้งแต่แกนนำไปอยู่ในนั้นความรุนแรงของม็อบก็มีทุกวัน กลัวโดนลูกหลงคงคิดว่าอยู่ในนั้นปลอดภัยกว่ามานำม็อบหรือเปล่าทางด้าน Facebook ของอานนท์นำภาค่ะก็เข้ามาตอบโต้ว่าดักดานคนบ้าอะไรอยู่ๆจะไปหาตำรวจถ้าไม่มีหมายจับการไปมอบตัวคือการแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่หลบหนีแม้อยู่ในคุกปลอดภัยเอาเซลล์สมองส่วนไหนคิดและก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ค่ะเกี่ยวกับการติดโควิดของนายอานนท์นำภาทำให้ทางด้าน Facebook ของอานนท์นำภาค่ะก็เข้ามาตอบว่าติดจากเรือนจำไงก่อนเข้าตรวจแล้วผลเป็นลบทุกคนอยู่ไม่กี่วันผลเป็นบวกเกือบทุกคนและก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์อีกว่าก็ดีแต่เก่งแต่ด่าในโลกโซเชียลแต่เวลาลงถนนแทบไม่มีคนกล้าฟังเราเยอะที่ว่ามีแต่ในโลกออนไลน์ชีวิตจริงมีนิดเดียวฝ่ายรัฐถึงทำอะไรโดยไม่แคร์และก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะเข้ามาคอมเมนต์ว่ายิ่ง status แปะเลขบัญชีด้วยยิ่งไม่มีคนสนใจ
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกษตรกรอีกด้วยค่ะ